สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนาย Moowhan อีกเช่นเคย เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ดื้อมันเล่นเกมอีกแล้ว มันแอบเล่นเกมก่อนพี่อีกแล้ว แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปแอบไปจับผิดนะ พี่จะพาไปชมสเต็ปการเล่นของไอ้ดื้อกัน ว่าจะตึงสักแค่ไหน โอเค ไป เราไปกันเลยเริ่มเกมมาก็ยิงกันเลยทุกคน มาเราไปเป็นชมไปพร้อมๆกัน ชนะหรือเปล่า
First blood.
วันนี้เขาขอพี่เล่นวันนี้เขาไม่ได้แอบเล่นก่อน วันนี้พี่จะพามาชมเฉยๆ มาเป็นกำลังใจให้ วันนี้เป็นกำลังใจให้ ไปเลยดื้อ ศัตรูอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก โอ้โห จะเอาดาบคาตานะไปฟันทุกคน
Double kill. Triple kill.
เพื่อน ยังชนะอยู่ เกมที่1ชนะไปแล้ว แต่ไอ้ดื้อยังยิงไม่ได้เลยครับ ไอ้ดื้อยังคิวไม่ได้ เกมที่2มาไอ้ดื้อมันหลุดเหรอ โหทุกคน ไอ้ดื้อมันหลุด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้วิ่งเป็นไก่เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ไม่มีปืนนะ ไม่ได้ซื้อปืนเลยทุกคน
First blood.
จะเอาคาตานะไปฟันเขาอีกหรือเปล่า ไป โอ้ด่านนี้พี่ไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน ยังไม่เคยเล่นเลย 4 วิ4ไม่ค่อยได้เล่นเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ยิงมันปืนพก
Double kill.
ไอ้ดื้อยิงเหรอ ปืนพกยิงเกินไป เกมที่2และ 2-0 หวีอย่าบอกนะว่าชนะ ไป ลุย โอ้แล้วจะขึ้นไปทำไมเนี่ย มันอยู่ไหน พี่มองไม่เห็นเลยทุกคน มันอยู่ไหนกันหมด ไอ้ดื้อเห็นอย่าง โอ้ นี่ไง นี่ไง ข้างหน้า ข้างหน้า 2 ตัวเลย มันลงข้างล่างแล้ว โอ้ยังไง จะเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย
First blood.
ล้มหนึ่ง ไม่โดน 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 วิ่งแอบก่อน แอบก่อน เลือดหมด เลือดจะหมดตัวแล้ว หาที่แอบพันยานั่นแหละ พันยาก่อน พอเลือดเต็มก็ไปลุยต่อ 2-2 จังหวะนี้เจอแล้ว ยิง ยิง โอ้โหล่วงข้างล่าง ข้างหลัง เอ้า ไม่โดน เอาใครจะตาย ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ 3-0 แล้วครับ 3-0 แล้ว เอาเรื่อง ตีนี้เอาเรื่อง ลุยกันต่อ จะปิดจ็อบได้หรือเปล่า ไอ้ดื้อวิ่งมาจากซ้ายทุกคน โอ้โห อยู่นี่ อยู่นี่ข้างหน้า โอ้ เต็มที่เลย มันโดนยิง มันยิงโดนได้ไงทุกคน 2 ตัว 3 ตัว โอ้โห ไอ้ดื้อกูยับ โดนลุมยับเลยจังหวะนี้ วิ่งหนี อ้าว โดน ไม่ไหวจริงๆทุกคน เยอะเกิน เพื่อนแบกแล้วกัน เพื่อนจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย อ้าว 2-2 จะไหวหรือเปล่า พันยา พันยา เอาเพื่อนโดน โอ้โห 2-1 ไม่น่าไหว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 3-1 ตีตื้นขึ้นมาแล้ว ไอ้ดื้อมึงโดน 3-1 แล้วนะ พอตีตื้นขึ้นมาแล้วนะ ชอบไหม ชอบเล่นก่อนเนี้ย แล้วเวลาพี่มานะ ชอบแบบมาขิงดาวพี่อะ บอกพี่แรงไก่เงี้ย พี่ ต่อให้ก่อนนะ บอกงี้ บอกต่อให้ก่อน ไป เข้ามาที่เกมต่อ อยู่ข้างหน้าเพื่อน ล้มไป2แล้ว ข้างหลัง นัดเดียว สวย มันมาแล้ว มันมาแล้วดื้อ โอ้ ไม่น่าไหวอะ 3-1 อ้าว ไหลปลาย ฝั่งตรงข้ามนะ ไหลปลายตอนนี้ 2-3 แล้ว ดูมันรู้ว่าพี่เข้ามาดู ดูมันแกล้งพี่ เอาไปส่องทำไมตรงนั้นน่ะ โห เดี๋ยวจะโดน ไป ขอให้ปิดจ็อบเกมเนี้ย โอ้โห จะปิดจ็อบหรือว่าจะ3-3ทุกคน โอ้โห นัดนี้ล่วงไปหนึ่ง ไอ้ดื้อเอาวะ มาวะ ไหลปลายแล้ว เดี๋ยวก่อนมันจะดึงจะชุบกันขึ้นมาเนี่ย
First blood.
เนี่ยมันชุบกันขึ้นมาแล้ว อยู่เพื่อนอ่ะ เร็วไปช่วยเพื่อนก่อน นั่นไง ยิง ยิง ล้มไปเลย แตก เคลียร์ไปแล้ว1 3 3ตอนนี้3-3ใครจะได้เปรียบ โอ้เพื่อนเลือดลดหายเยอะ ล้มไปแล้วหนึ่งศัตรูล้มไปหนึ่งเหลือสอง จะไหวไหม มันอยู่ไหนเอ่ย นู่นไง อยู่กับเพื่อน เบอร์4ยิงล้มหนึ่งล้มหนึ่งเหลือตัวเดียว สวย มาเดียวล้มเลยดื้อมึงโอ้โห1-1จังหวะนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ยิง ยิง สวย โอ้โหไอ้ดื้อชนะเฉย